นี่ ออกมาแล้วแพ็คมา อย่างดี ในกล่องก็ ในกล่อง นี่นะครับ เดี๋ยวแกะ ตามคำแนะนำที่ทางผู้จัดส่ง ได้แนะนำบอกว่าให้เตรียมน้ำ เอาไว้พอท่วม ตัวหอย แล้วก็ ให้ปล่อยหอยลงไป เพื่อให้ปรับสภาพน้ำ แล้วก็สังเกตดูว่า หอยจะ รอด หรือไม่รอด โอ้แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับโอ้ยบาดมือ นี่ ก็จะมีจอกหูหนูมาด้วย โอ้ตัวใหญ่มากครับ นี่คือตัวที่หนึ่ง นะครับตัวที่หนึ่ง น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับ นี่คือตัวที่สอง ตัวที่สาม เดี๋ยวนะ <coughs> พอดีน้องชายอยากจะเลี้ยง น้องชายให้สั่งให้นะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ก็ดูยังไงไม่รู้นะครับว่าตายหรือรอดยังดูไม่เป็นนะครับเพราะว่าเป็นการส่งครั้งแรก แต่คิดว่าน่าจะรอดนะครับ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวนี้ฝาปิดลงลึกเลยนะครับเนี่ยตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด นะครับ ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ ทั้งหมดนี่สิบเอ็ดตัว นี่คือตัวที่สิบเอ็ด ครบสิบเอ็ดตัว เดี๋ยว เอาลงบ่อตามคำแนะนำนะครับเอาลงตาม เดี๋ยวเอา จอกเก็บไว้ใน